ครับจาก Kuruma นะครับวันนี้นะครับจะขอรีวิวนะครับตัวนี้ Swift 12 นะครับ Suzuki Swift 12 นะครับ ตัวนี้นะฮะ 9 นิ้วนะครับ TS10 RAM 628 นะครับ 2 CPU 8 Core นะฮะ จอ QLED นะครับผมตัวนี้ CarPlay Android Auto ได้ครบนะฮะ กล้องมองหลังรองรับ AHD ด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับพวงมาลัยสมบูรณ์นะครับ แบ่งสองหน้าจอได้ YouTube Google Map สั่งงานเสียงสมบูรณ์นะครับ ภาษาไทยสมบูรณ์นะฮะ ทดสอบทดสอบ อันนี้เดี๋ยวตั้งค่าภาษาไทยได้นะฮะตัวนี้ ทดสอบทดสอบ มาแล้วนะฮะ Google Map ได้ครบเลยนะครับตัวนี้ แบ่งสองหน้าจอได้ปิดหน้าจอขณะขับรถได้นะครับ เนี่ยครับเรียบร้อยนะฮะ สัญญาณ GPS มาแรงนะครับรุ่นนี้ โอเคนะฮะ ใส่ซิมการ์ด 4G ได้นะครับ USB เดิมได้นะฮะ Wi-Fi 4 Wi-Fi 5G นะครับ ซิม 4G ใส่ได้นะครับผม รองรับกล้องมองหลังนะครับพวงมาลัยสมบูรณ์นะครับแรม628นะฮะ สเปคท็อปนะฮะ โอเคนะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ